สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันในรายวิชาสังคมศึกษานะคะ กับคุณครูอ้อมค่ะ อ่าก่อนอื่นหยิบหนังสือวิชาสังคมขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดหน้าที่ สามสิบสอง ได้เลยนะคะ ค่ะ การฝึกปฏิบัติตามมารยาทชาวพุทธนะคะ ก็คือการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะคะ และก็การปฏิบัติตนต่อพระภิกษุนะคะ เป็นมารยาทที่ชาวพุทธควรจะฝึกปฏิบัติให้ถูกต้องนะคะ การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะคะ ที่ชาวพุทธต้องแสดงความเคารพพระรัตนตรัยนะคะ ด้วยการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์โดยต้องใช้อวัยวะทั้งห้าคืออะไรมีอะไรบ้าง เข่าสองข้าง มือสองข้าง และหน้าผากจรดพื้นนะคะ แล้วกราบสามครั้ง วิธีการเตรียมอ่ะนั่งตัวตรงเลย นั่งตัวตรงนะคะ ท่าที่หนึ่งอ่ะเตรียมก็คือผู้หญิงและผู้ชาย ผู้หญิงเอาผู้ชายก่อนนะคะ ผู้ชายนั่งคุกเข่าในท่าเทพบุตรนะคะ นั่งบนเส้นส้นเท้านะคะ ปลายเท้าตั้งตรง เข่าทั้งสองข้างห่างกันเล็กน้อย ส่วนผู้หญิงทำไมคะอ่านั่งท่าเทพธิดานะคะ นั่งบน ส้นเท้าปลายเท้าราบนะคะ เข่าถึงปลายเท้าชิด กันราบกับพื้นนะคะ ดังในภาพเลยนะคะ ผู้ชายนะคะ แล้วก็ผู้หญิง เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนได้ทำนะคะ ก็คือสอง การประนมมือเขาเรียกว่าอัญชลีนะคะ ฝ่ามือทั้งสองเนี่ยประกบกันให้ปลายนิ้วมือตั้งขึ้นนะคะ ประนมมือไว้ระหว่างอกนิ้วทั้งนิ้วทุกนิ้วนี่ต้องแนบชิดติดกันนะคะ แนบศอกทั้งสองข้างให้ชิดซ้ายชิดชิดชายโครงนั่นเองนะคะ นี่ก็คือท่าอัญชลีนะคะ ต่อมาการไหว้เขาเรียกว่าวันทานะคะ ก็คือยกมือที่ประนมขึ้น ให้ปลายนิ้วหัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว และให้ปลายนิ้วชี้จรดหน้าผากพร้อมกับก้มศีรษะลงไหว้นะคะ ต่อมา การกราบ ก็คืออภิวาทมือมือทั้งสองนะคะคว่ำลงกับพื้นก้มให้หน้าผากจรดพื้นนะคะ ผู้ชายวางแขนราบกับพื้นให้ศอกต่อเข่านะคะ ให้ศอกต่อเข่า ส่วนผู้หญิงให้ วางแขนราบกับพื้นให้ศอกค่อมเข่าไว้นะคะ ต่อมานะคะ อันนี้นะคะก็คือในการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะคะ ในการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนได้ฝึก ทำ กราบเบญแบบเบญจางคประดิษฐ์นะคะ โดยการอัดคลิปวิดีโอ แต่วันนี้เรามาเรียนกันก่อนเนาะ อันนี้หน้าที่ สามสิบสาม ก็คือการปฏิบัติตนต่อพระภิกษุสงฆ์ทำยังไง เขาบอกว่าชาวพุทธที่ดีเนี่ยต้องปฏิบัติตนต่อพระภิกษุสงฆ์ให้ถูกต้องทั้งการนั่ง การยืน การเดิน ซึ่งมีขั้นตอนการปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง การนั่งต่อหน้าพระภิกษุ นั่งยังไง ให้นั่งพับเพียบทั้งชายและหญิง วางมือประสานกันไว้ที่ตักนะคะ สอง การยืนต่อหน้าพระภิกษุ ยืนยังไง ยืนให้ตรง ส้นเท้าชิดปลายเท้าแยกกันเล็กน้อยนะคะ ดูจากภาพได้นะคะ มือทำยังไง มือประสานกันไว้ข้างหน้านั่นเองนะคะ ยืนด้วยอาการสำรวมนั่นเองเนาะ ข้อที่สาม ทำยังไง การเดินสวนทางกับพระภิกษุสงฆ์นะคะ ให้เดินหลีกเข้าข้างทางซ้ายมือของพระภิกษุแล้วยืนตรงให้มือประสานกันไว้ข้างหน้านะคะ หลีกทางซ้ายมือนะคะ เมื่อพระภิกษุเดินมาถึงให้น้อมตัวนะคะ ลงไหว้ด้วยความเคารพนั่นเอง ต่อมา สี่ การเดินตามหลังพระภิกษุสงฆ์เดินยังไง ให้เดินเยื้องไปทางซ้ายมือของพระภิกษุ เว้นระยะห่าง สองถึงสาม ก้าวนะคะ ขณะเดินต้องสำรวมกิริยาให้เรียบร้อย น้อมตัวลงเล็กน้อยนั่นเองนะคะ เปิดหน้าต่อไปเลยค่ะ การปฏิบัติตนในศาสนาพิธี พิธีกรรม และวันสำคัญทางศาสนานะคะ เขาบอกว่าพุทธศาสนิกชนที่ดีต้องปฏิบัติตนในศาสนาพิธี พิธีกรรม แล้วก็วันสำคัญทางศาสนาให้ถูกต้องเหมาะสม หนึ่ง เข้าร่วมพิธีกรรมในวันสำคัญทางศาสนา ในวันสำคัญทางพุทธศาสนา เช่น วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา มักมีพิธีกรรมต่างๆที่พุทธศาสนิกชนเนี่ยต้องเข้าร่วมปฏิบัติ เช่นอะไร การทำบุญตักบาตร การรักษาศีล การฟังธรรมนะคะ การเวียนเทียน ชาวพุทธควรเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ และควรปฏิบัติพิธีต่างๆอย่างถูกต้อง เช่น ในวันวิสาขบูชา พุทธศาสนิกชนนะคะ ควรแต่งกายสุภาพ อยู่ในกิริยาสำรวม เมื่ออยู่ในวัด และควรนำดอกไม้ธูปเทียนไปเวียนเทียน เพื่อถวายเป็นพุทธบูชานั่นเองนะคะ ต่อมาในหน้าที่ สามสิบห้า ระเบียบพิธีบูชาพระรัตนตรัยนะคะ เราต้องควรรู้ไว้นะคะ การบูชาพระรัตนตรัยมีระเบียบพิธีการดังนี้ หนึ่ง ให้เริ่มจุดเทียนเล่มขวามือและเล่มซ้ายมือของพระพุทธรูปตามลำดับ จุด เทียนเล่มขวามือของพระพุทธรูปก่อนนะคะ แล้วก็ถึงมาจุดซ้ายมือ สอง จุดธูปสามดอกแล้วปักเรียงเป็นแถว สาม ประนมมือทั้งสอง ตั้งจิตระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยแล้วสวดมนต์บูชานะคะ ต่อมาการทำบุญตักบาตร การทำบุญตักบาตรเนี่ยเป็นหน้าที่ของชาวพุทธที่พึงปฏิบัติเป็นประจำนะคะ เพื่ออะไรเพื่ออนุเคราะห์พระภิกษุสามเณรให้ท่านดำรงชีพอยู่ได้ เป็นการช่วยสืบทอดพระพุทธศาสนา และเป็นการสร้างสมความดีของผู้ปฏิบัติด้วยเช่นกันนะคะ มาเรามาดูหน้าที่สามสิบหกและสามสิบเจ็ดกันเลย หน้าที่สามสิบหกเขาบอกว่าขั้นตอนในการตักบาตรนะคะ นักเรียนตักถูกหรือเปล่านะคะ หนึ่ง จัดเตรียมอาหารที่จะนำมาตักบาตร สอง เวลาตักบาตรควรถอดรองเท้าก่อนที่จะตักบาตรนะคะ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อพระภิกษุนะคะ แล้วก็สามเณรผู้รับบิณฑบาต สาม ใส่อาหารลงในบาตรด้วยความหรือด้วยอาการสำรวมนะคะ ไม่โยนหรือไม่เหวี่ยงนะคะ สี่ เมื่อตักบาตรเสร็จแล้วให้น้อมตัวลงไหว้พระภิกษุนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าการทำบุญตักบาตรเป็นประเพณีที่ชาวพุทธเนี่ยปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างยาวนาน ประเพณีนี้ชาวพุทธจึงถือจึงถือเป็นการบำรุงพระพุทธศาสนาและก็เป็นการเผยแผ่ส่วนเป็นการแผ่ส่วนกุศลให้แก่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วด้วยนะคะ ต่อมาในหน้าที่สามสิบเจ็ดนะคะ การฝึกสติและสมาธิ สติและสมาธิเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญในพระพุทธศาสนา ซึ่งชาวพุทธควรศึกษาให้เข้าใจดังนี้ หนึ่ง ความหมายของสติและสมาธิ สติแปลว่าอะไร สติแปลว่าความระลึกได้ ความนึกขึ้นได้ หมายถึงการที่จิตตื่นตัวอยู่เสมอ ไม่หลงลืม ไม่พลั้งเผลอนั่นเองนะคะ ต่อมาสมาธิแปลว่าอะไร แปลว่าความตั้งมั่นแห่งจิต หมายถึงอะไร หมายถึงความมีจิตสงบตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเพียงอารมณ์เดียวนะคะ ไม่คิดฟุ้งซ่าน การที่ใจของเราจดจ่อแน่วแน่เช่นนี้ เรียกว่าใจเป็นสมาธินั่นเองนะคะ เรามารู้ความหมายไปแล้วต่อมา วิธีการฝึกสติและสมาธิเบื้องต้นนะคะ การฝึกสติและสมาธิ มีวิธีการปฏิบัติอยู่หลายวิธีนะคะ ก็คือการสวดมนต์ไหว้พระในและการแผ่เมตตา ในขณะที่สวดมนต์ผู้สวดควรมีจิตใจตั้งมั่นอยู่กับบทสวดมนต์ ไม่คิดฟุ้งซ่านในเรื่องอื่นๆ ทำให้จิตใจเราสงบเยือกเย็นเป็นสมาธิ ดังนั้นนะคะ นักเรียนจึงควรสวดมนต์ไหว้พระแล้วแผ่เมตตาให้สม่ำเสมอจนติดเป็นนิสัยนะคะ จะทำให้นักเรียนเนี่ยมีจิตใจที่ผ่องใสแล้วก็มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด และมีผลการเรียนที่ดีนั่นเองนะคะ เปิดหน้าต่อไปได้เลย การเคลื่อนไหวอย่างมีสติสามารถฝึกได้หลายอิริยาบถดังนี้ หนึ่ง การยืนอย่างมีสติปฏิบัติดังนี้ ปฏิบัติยังไง ยืนตรง ปล่อยแขนไว้ข้างลำตัว นำมือซ้ายกุมมือขวา แล้วยกขึ้นมาบริเวณที่หน้าท้อง อย่างช้าๆนะคะ หลับตา ก้มหน้าเล็กน้อย ขณะที่หายใจเข้าภาวนาพุทธ ขณะที่หายใจออกภาวนาโธ อันนี้คือการยืนนะคะ ต่อมาการเดินอย่างมีสติ ทำอย่างไร ยืนตรง ปล่อยแขนไว้ข้างลำตัว นำมือซ้ายกุมมือขวาแล้วยกขึ้น มาบริเวณที่หน้าท้องอย่างช้าๆ ยกเท้า ยกเท้าขวา ก้าว พร้อมกับภาวนา ขวาย่างหนอ ยกเท้าซ้ายก้าว พร้อมกับภาวนา ซ้ายย่างหนอ ปฏิบัติเช่นนี้ไปเรื่อยๆ โดยกำหนดสติให้จดจ่ออยู่กับการเดินนั่นเองนะคะ ต่อมา สาม การนั่งอย่างมีสตินะคะ ปฏิบัติดังนี้ก็คือนั่งขัดสมาธิ บนพื้น วางมือไว้บนตักโดยให้มือขวาทับมือซ้าย นั่งตัวตรง หลับตาลง ขณะหายใจเข้า ภาวนาพุทธ หายใจออก ภาวนาโธ ภาวนานะคะ ไม่ต้องพูดออกมา ภาวนาในใจ ปฏิบัติเช่นนี้ไปเรื่อยๆ โดยมีสติจดจ่ออยู่กับลมหายใจนั่นเอง สี่ การนอนอย่างมีสติคืออะไร คือนอนตะแคงด้านขวา ใช้แถใช้แขนเท้าศีรษะ วางเท้าเหลื่อมกันพอประมาณ ให้มีสติรับรู้อาการนอนนั่นเอง ต่อมาในหน้าที่ สามสิบเก้า การฝึกให้มีสมาธิในการฟัง การอ่าน การคิด การถาม และการเขียน สามารถฝึกได้ก็คือ หนึ่ง การฟัง คือการทำจิตใจให้สงบ จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ได้ยินเพียงอย่างเดียว เพื่อให้เข้าใจสิ่งที่ฟังนะคะ สอง การอ่านคืออะไร คือการทำจิตใจให้จดจ่ออยู่กับเรื่องที่อ่าน โดยไม่คิดฟุ้งซ่านไปในเรื่องอื่นๆ เพื่อให้เข้าใจในเรื่องที่อ่านนั่นเอง สาม การคิด คือการพิจารณาเรื่องที่ฟังหรืออ่านแล้วนำมาคิดวิเคราะห์ อย่างรอบคอบและมีเหตุผล จะทำให้ได้รับความรู้ใหม่ๆนั่นเอง สี่ การถาม คือการคิดไตร่ตรองอย่างรอบคอบก่อนแล้วจึงถาม การถามควรถามเมื่อผู้พูดพูดจบแล้ว และควรถามด้วยสุภาพด้วยความสุภาพนั่นเอง ห้า การเขียน คือการมีใจจดจ่อในสิ่งที่จะเขียน และลงมือเขียนตามที่คิดไตร่ตรองไว้นะคะ จบไปเกี่ยวกับการฝึกสมาธินะคะ ประโยชน์ของการฝึกสติและสมาธินะคะ หนึ่ง ทำให้เรียนหนังสือได้ดีขึ้น เพราะมีจิตใจที่สงบ มีสมาธิจดจ่ออยู่กับการเรียน ทำให้มีความเข้าใจในเรื่องที่เรียนมากขึ้น และมีความจำแม่นยำในเรื่องที่เรียนไปแล้วนะคะ สอง ทำให้การทำสิ่งต่างๆไม่ค่อยผิดพลาด เพราะอะไร เพราะมีสติจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราทำ สาม ทำให้สามารถทำงานได้อย่างมากขึ้นและได้ผลดี เพราะอะไร เพราะมีสติและสมาธิในการทำงาน สี่ ทำให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ เพราะมีสุขภาพจิตดี สุขภาพกายจึงดีไปด้วย และ ห้า ทำให้เป็นคนใจเย็นไม่วู่วาม เพราะมีความมั่นคงทางอารมณ์นั่นเองนะคะ จบไปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการฝึกสติและสมาธินะคะ ประโยชน์เราก็ได้รู้กันไปแล้วเนาะว่าประโยชน์ในการฝึกสมาธิและฝึกสตินั้นมันเป็นยังไงเมื่อเราฝึกแล้วนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนหยิบแบบทดสอบวิชาสังคมหน่วยที่หนึ่งขึ้นมาได้เลย พร้อมเตรียมดินสอไว้ด้วยนะคะ หน้าตาแบบข้อสอบเราจะเป็นแบบนี้นะคะ ให้นักเรียนหยิบขึ้นมาพร้อมกับฟังคำคุณครูอธิบายนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะ ชั้นเลขที่โรงเรียนนะคะ วันที่ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเอง จะมีสองตอนด้วยกัน ตอนที่หนึ่ง ให้นักเรียนกากบาททับตัวอักษรข้อที่ถูกต้องที่สุดเพียงคำตอบเดียวนะคะ ก็คือให้นักเรียนอ่านโจทย์แล้วก็ให้นักเรียนกากบาทหน้าข้อที่ถูกต้องที่สุดนะคะ ต่อมาตอนที่สองนะคะ ให้นักเรียนขีดถูกในช่องสี่เหลี่ยมข้อที่ควรปฏิบัติ และขีดผิดในช่องสี่เหลี่ยม ก็คือข้อที่ไม่ควรปฏิบัตินั่นเองนะคะ ในภาพจะมีภาพมาให้ มีควรกับไม่ควร ก็คือให้นักเรียนขีดถูกในช่องที่ควร ขีดผิดในช่องที่ไม่ควรนะคะ อย่างภาพที่ สิบห้า สิบหก ควรหรือไม่ควร นักเรียนก็ตอบมานะคะ พร้อมกับอย่าลืมนำข้อสอบวิชาสังคมที่คุณครูให้พร้อมที่ให้นักเรียนทำใบงาน ส่งคืนคุณครูด้วยนะคะ ถ้าทำแล้วไม่ต้องถ่ายมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาส่งในวันที่หนึ่งนะคะ